ล้าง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 
สวัสดีครับพี่น้องมือนี่กับข้าว
ว่าจะเอายาไปมองตั้น
จัดหนักจัดเต็มสักหน่อยนะครับเพราะวันเกิดหัวหน้าใหญ่นะครับเพราะนี่ครับเจ้าของวันเกิด
ว่าลง
เลยจัดหนักต้อนรับท่านสักหน่อยบุญเลยมีท่านเลยนะครับนะครับ ไปเลยครับไปว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ
อ่างมันแข็ง
ครับ
ไม่เอาไว้ไม่มีชื่อไม่ยอมวะ
นี่กับข้าวนะครับนะ
ไม่ยอม
ก็มีลาบวัว ลาบเนื้อนะครับเด้อนี่ครับ ผัดกะเพราหม
ดูลูกไม่ได้แต่ง
ู ผัดปลาหมึกนะครับเด้อนี่ครับปลาสุมงราดซอส แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อนี่ครับ อาหารวัน
แซ่บด้วย
นี้นะครับเนาะ
แข็ง
นี่
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อืมแต้มแล้ว
นี่ครับ
ที่ได้เป่ากันของเขา
โอ้ยกำลังอาหารแล้ว
ดีแล้วพี่ยายเนาะ น่ะ
อันนี้อันนี้มันกินไม่ได้นะ
นี่ครับผัดกะเพราหมูเผ็ดๆ
แกทำแต่งหน้าแก
เชฟนี้ทำได้ทุกอย่างมีอะไรที่เชฟทำไม่ได้
นี่ครับเช็คนะครับเด้อ
คนเราพออายุเยอะแล้ว
ทุกคนหัวเข่าแท้ๆเลยพี่สาเขาหัวเข่า จากพี่สาแกเดินเงี้ยยายพี่สาบ้านเดียวกับยายเนี่ยทีนี้ก็เดินยังไง แกเดินยังไงเอ้าแกเดินผ่าน
รู้จักเจสา
อืมรู้จัก พอเดินผ่านที่แรกหน้าตรงตึกนั้นไม่เห็นแกก็มองหนูหนูก็มองแกเนาะพอสักพักไปเอาให้เอาตังค์ไปจ่ายค่าหวยก่อนก็เดินมา มาเจอแกหน้าเอ็กโอ เห็นแกมองก็พี่จ๋าแกเดินผ่านไปแล้วหนูเรียกแกพี่จ๋าพอหันหันมาก็ใช่แล้วพี่สาวแกหันมาเอ้าร้อง
ไม่เอา กูไม่เอาแบบนี้ กูจะเอาที่มีดอกไม้สวย
นี่ครับนี่ครับเลยกำลังแต่งเค้กอยู่นะพี่น้องเด้อ
เลยคุยกันยาว เลยคุยกันยาวยายว่านานไม่เจอกันสิบปีอะไม่ได้เจอพี่สาว
จะเอารูปรถไอ้นั่นน่ะ
รถอะไร
รถไอ้ที่มันในอยู่การ์ตูนน่ะอันนี้ไม่เอา
เฟอร์รารี่
ไม่เอารถมอเตอร์ไซค์เหรอ
จะเอารูปรถการ์ตูน
ฮะไม่เอารถมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออมอไซค์ก็ได้ ว่าไอ้ทำดอกไม้อะไรไม่รู้
ดอกไม้อะไรไม่รู้
มอง มองไม่ใช่ผู้หญิง
อืม กูจะเอารูปรถการ์ตูนน่ะ
ร้องไห้เลยเนี่ย
เออ
นั่งพื้นเลย
ชักแม่งอยู่นี่แหละ ไม่ผัดไม่เปิดแม่งผัดใจบอกทำไม
อันนี้ก็บอกผิดกัน อันนี้ของหัวอันนี้ของตัว
อะไรอลิสเหรอ
เออของอลิฟของอลิฟอันไอ้ไอ้อย่างก็เอลซ่าของบักอลิฟของบักลิฟไป นี่อย่างนั้นซูเปอร์แมนอย่างนั้น
อืม
ซูเปอร์แมน
เล่นคุณเหมือนกันนะ
โอ้ยมากหลายไปกินข้าวอยู่บ้านอีกแล้วพี่
เออหรอ มากินแม่งเราข้าววันนี้ เรากินเสร็จแล้วทิ้งหมดเลย
เก็บไปทิ้งเลย
อืมพวกแกมีแหนมเนื้อแกไม่ง้ออีกเลยยาย
เออมีเนี่ยจุ๊บย้ายเมื่อวานเนี่ย
ทำเสร็จกินได้เลยยายเคยทำ
วนวนทั้งวันเมื่อวานวนทำเสร็จวนขาย
สามอันสิบบาทนะคะอันละสามบาทสามอัน
วนวนอยู่ตรงตู้เลย
แล้วก็เอา
เอายาย ยายเคยเห็นไหมทำเสร็จแล้วกินได้เลย ยายทำเป็นไหม
แกทำเที่ยงพอเลิกงานบ่ายสามวนแกะ
ไม่ถามหาอะไรแกะยังไม่ทันหมดเลยบีบมะนาวกินนะ
เหรอเอาเหรอได้แล้ว ได้เลยพี่ไว้ เหมือง
ฉันจองไว้กินนะเนื้อเปรี้ยวเจ้า
เปรี้ยวแล้วแก
มันกี่อันมันมันกี่วันเปรี้ยวอ่ะ
ตำหลังแกวันเดียวเปรี้ยวแล้ว
ตัว
สองวันสามวันก็ได้แล้ว
วันเดียว เดี๋ยวบีบมะนาวใส่
เดี๋ยวฉันจะชอบเปรี้ยว
ไม่ใช่ไม่เอาพะโล้เหรอ
พูดเป็นยังไงเนี่ยแกโทรแกโทรที่นี่แล้วมาดามกิน มันไม่บอกมาหมดเลย
มาได้พี่น้องเด้อมาแต่งเค้กน้ำพึ่งยีซีพี่น้อง
บอกว่าอยากให้ยายกินนะ ทำไมเรากินกัน หรือว่าให้ยายกลับมาอยู่นี่หรอนะ
พี่บอกว่า พี่มาเห็นงานอีกแล้วที่นาระดับหน้านาที่บ้านที่
มันฝันแบบ
อย่างที่มด
เราใช่ไหม
มดใจตัวทุกอย่างมดให้ตัวทุกอย่างวัดเสามดให้ตัวทุกอย่าง เพียงตัวก็ได้มดก็เป็นมดไม่หมดระวังผิดเออ มดที่นี่เรามดใจ
เห็นว่าพี่น้องเห็นป่ะครับเด้อมึงเด้อค่อยแม่เสร็จก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มาดูมาดามที่
เอ้ามาทำไมมันตันอย่างนี้
ใช่
เรื่องที่เขา
ต้องมือกับอะไรนะ
เรื่องที่หยุดนี่ เรื่องที่หยุดนี่เบอร์อะไร
แต่ว่าคนหลาย
เอ้า
แม่มีบทมีบทแม่
ฮะ
ห้องครัว
แล้วก็ทำงานสองกะ
ทั้งหมดน่ะ สองกะ กะเช้าน่ะกะตอนเช้าสี่คนตอนเย็นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนเช้าสี่คน
ป่าเลย ก็แล้วอีก จะได้กินไหมมันเนี่ย
แล้วถ่ายรูปมา
กินปลา
เดี๋ยวเฮ็ดได้แล้วที่ให้เบิ่งได้พี่น้องเด้อ
ไอ้ดำมันกินอะไรได้เนี่ยไอ้ดำอ่ะ
ปลากระมงไงไว้ให้มัน สองอันนะให้มันพอดีแหละถ้าไม่มีถ้าไม่มีใครกินก็เอาให้มัน
เยอะไปเอาด้วย
ไม่มีใครสั่ง
ยังไม่ได้
สีเขียวใส่กันไม่ได้
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตัด
เขียวเขียวนะแกไม่ใส่ใหญ่ เขียวเตแวก
เยอะไปเยอะไป เยอะไปแต่งเยอะปวด
บ่เลิกว่ายาย
เอามันนั่นแหละ
ผมบ่เลิกหรอกยายหมดมือแล้ววันนี้
กินข้าวกินปลาอะไรยาย
เยอะไปปลากันเยอะเลย
อร่อยไหม
อยากกินสุกี้ยากิเนาะ
เนี่ย
พี่พี่พี่
เราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เราไม่ค่อยเท่าไหร่ ได้แล้วละ
บอ ไม่ยอมเลิก
พี่สีกินหรือยังเนี่ย
ยังยัง
พี่สียังไม่กินข้าวหรอ
ยัง
เอาตายแล้ว
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับสิบเอ็ดใช่ไหม
พอแล้วนะ
ศูนย์หนึ่ง กับสิบเอ็ด สิบกับเอ็ดได้ที่สิบเนาะ สิบ
มีเทียนไหมอ่ะ
เรียนสั่งลูกน้องเลย
กลับใช่ไหม
เพชร
ไม่ก็ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เพชร ขอเทียนหน่อยดิ
เร็วๆก็จะรีบเป่าแล้ว เดี๋ยวโมโหไม่เป่านะ
เอา พอแล้วเหรอ
อะไรก็ได้เอาเถอะ
โน่นสีฟ้า สองอันอ่ะ
อันเดียวก็พอ
บอสเขาต้องถือสองอันนะ
นี่ครับ เค้กของเราก็เสร็จสิ้นแล้วครับนะนี่ครับแต่ง ดูหน้า มี
ก็ เอามาจุดมาเร็ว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 
ไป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 ออกไปพูดไปออกไปพูดน้ำกันเร็วๆไปไปไป
ที่ไหน
เออไปพูดแล้วเอาไปพูดแล้วไป ทำกันเลยไป ไป ไปไปเออย้ายไป
วันนี้วันดีวันเลิก
อืมไปคันคันไป
ไปไปไปลอง
มาเร็วจ้ะ
คันมา
เดี๋ยวหนูส่งให้เฮีย
คันมา
มามา
ตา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 ทัดทัดตาตาทัดทัดตาเลยทัด easy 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 นี่ครับกำลังปาด
ลงมาไปลอง
เห็นไหมครับ สุดยอดได้พี่น้องเลยร้านอาหารไปยี่ซีมื้อนี้วันเกิด
เฮียคะ
เชฟเหลิมครับมื้อนี้ก็เลยจัดจักหน่อยได้พี่น้องนะครับเด้อ
โอ้ยพวกเราไม่เป็นไรของเขาสองคนนะให้เขาไป ให้เขาไปนะ ให้ดาเมียนของ
นี่ครับ
อันอันอันที่ตักใหญ่เราไปไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับคลิปนี้พี่ยีซีก็จะฝากไว้ภาพ สวยๆด้วยกับเค้กนี้นะครับด้วยขอคำว่าสวัสดีค่ะมักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ยีซีนำด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะว่าล่ะ merci beaucoup ขอคำว่าสวัสดีเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ๋ย bye bye